โอ้ มาถึงแล้วครับ ดูพี่น้อง ถึงสวนทุเรียน โอ้ โอ้ เต็มต้นเลยเนี่ย โอ้ ต้นเล็กๆ ก็ออกผลออกหน่วย โอ้ โอ้ เห็นเจ้าของเขาว่า สิ้นเดือน สิ้นเดือนเก็บได้ เก็บตอนนี้ติดคุกซับลาว ไม่ได้กิน <laughs> อู้ เต็มต้นเลย เต็มต้นเลยครับพี่น้อง โอ้ โอ้ นี่ มีไอ้ต้นมังคุดด้วยครับนี่ นี่ต้นมังคุดนะนี่ โอ้ เขาปลูกแบบนี้เอง เดี๋ยวเราก็จะปลูกเหมือนเขา อุ้ย ทำไมเขาถึงเด็ดเนี่ย เด็ดลงมานะ ทำไมต้องหักเด็ดลงมา อ๋อ ทำไมต้องเด็ดใบมันลงมา นี่ไงนี่
แขนง แขนง แขนง
แขนง
Yes มันกินปุ๋ย มันจะเป็นกิ่งเล็กๆ ไง
อ๋อ
มันกินปุ๋ย เอาไปไว้เลี้ยงลูกมัน
นี่
ใช่ ดึงเนี่ยแขนงมันออก มันเปล่าประโยชน์ มันรก
อ๋อ เนี่ย
ใช่ นั่นแหละ แขนงมัน
อ๋อ
พอหน้ามันลูกมันไม่โต มันก็ เพราะพวกนี้มันกินปุ๋ย มันแย่งปุ๋ย
นี่
มันก็เหมือนกาฝากกันแหละ
เอา ไอ้นี่พูนไว้ทำไมเนี่ย
ให้มันโศกไง
ฮะ
ให้มันโศก อย่างฝนตกปกติอะ น้ำก็จะขังใช่ไหม ถ้าเกิดเรายกระดับขึ้นมา มันก็จะได้โศกไง
อ๋อ คือมันไม่แฉะ ไม่
ใช่ แล้วโรค ต้นมันก็ไม่เป็นโรคไม่ป่วยเพราะอะไร
ต้องใช้ดินอะไรปลูกอะ
ลูกรังก็ได้ หินก็ได้ แล้วแต่ ได้หมดเลย
นี่
ทางอีสานเขาก็ดินทรายแล้วแต่
ดินทรายก็ปลูกได้เหรอ
ก็ทางอีสานเขาปลูกดินทรายกัน
นี่
แต่ว่ามันที่มันไม่โตเพราะมันแห้งแล้งไง ถ้าเกิดมีแหล่งน้ำดีๆ อะ
เดี๋ยวจะไปปลูก แล้วไอ้เหมือนกับเรากินเนี่ย
อือฮึ
กนุยอะ แล้วกินทุเรียนปั๊บ ทีนี้เอาเม็ดมันไปปลูกเนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้ มันต้องซื้อพันธุ์ไป
นี่
เพราะว่ามันเหมือนกับเม็ดทุเรียนเม็ดอะมันจะไม่เวิร์กไง มันไม่ได้เหมือนสายพันธุ์
นี่
มันไม่ได้ติดตา
ยังไงปิดตา
ติดตาที่ว่าเป็นตอ ไอเป็นต้นๆ ไง เห็นปะ มันจะมีต้นกระโดดแล้วเขาก็มีแขนงพวกเนี้ย เนี่ยพวกแขนงเนี่ยเขาก็ไปติดตา
นี่
เออ แขนงเนี่ยแหละ เนี่ยที่เราเอาออกเนี่ยเขาไปติดตา
เขาติดยังไงอะ
ไม่มั่นใจอะ แต่ที่มันเป็นติดตาเพาะชำอย่างนั้นไง
อ๋อ
นั่นแหละ แต่นี่ทำไม่เป็นไง ซื้อ 1,080 บาทจบ
กลัวแต่ไม่ 80 นั่นแหละ เคยไปดู
เดี๋ยวจะพาไปซื้อ
นี่
80 100 นึงไม่เกินนี้
120
ต้นประมาณเนี้ย ถ้าเกิดต้นมันก็คือระดับความสูงของเส้นของมัน มันจะนั่น เดี๋ยวพาไปซื้อถ้าเกิดจะซื้ออะ
เดี๋ยวรอกลับบ้านกัน
เออ ซื้อกลับบ้านแล้วนั่น ลองเอาไปลองดู
เดี๋ยวค่อย
ทางนู้นเขาไม่ปลูกยางอะ ปลูกยางได้ก็น่าจะปลูกพวกนี้ได้นะ
เขาก็ปลูกเหมือนกัน ปลูกเยอะเหมือนกัน
อยู่สุรินทร์ก็มีทุเรียนนี่
ใช่ บางพื้นที่ แต่แถวบ้านผมเขาไม่ปลูกกันไง
ลองปลูกดูใกล้แหล่งน้ำ
นั่นแหละว่าจะปลูกสัก 10 ต้น เผื่อได้กิน
ลองเทสดู ของไม่แน่อาจจะเป็นเศรษฐีทางนู้นก็ได้
นั่น ไม่ต้องมาขับรถงงๆ <laughs> นอนกินตีพุงเล่นสบายๆ เลยนะ เฮ้ย ต้นสูงๆ นี้เก็บยังไงอ่ะ ปีน
ปีนแล้วก็คนรับก็อยู่ข้างล่างเหมือนเดิม
นี่ ว่าจะมา
เดี๋ยวมาให้รับ ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวให้รับ เดี๋ยวให้รับ ให้จะมา
นี่
เออ เดี๋ยวตัด เดี๋ยวโทรบอกเลย มาช่วยกันเข็น
<laughs> เอ้ย อยากรับอยู่ อยากอยู่
ได้ เดี๋ยวตัด เดี๋ยวโทรหา
เห็นเขาใช้กระสอบ
ใช่ กระสอบป่าน
แล้วก็
ค่าแรงอย่าให้ทุเรียนกิน แต่ถ้าทำร่วงอ่ะต้องคิดลูกละ
<laughs> ตายห่า
ค่าแรงอ่ะ อยากได้กี่ลูก เดี๋ยวให้เลย เออ
เออ เขารับจ้างเก็บนี่ คนอยู่ข้างล่างเขาให้ยังไง
วัน 600 500
นี่
คนรับอะ แต่คนขึ้นอะแพง
คนขึ้นแพง
คนขึ้นอะแพง คนรับอะถูก
เฮ้ย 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 รู้จักกันเปล่า มาเลียเนี่ย
มันไม่กัดหรอก
<laughs> เดี๋ยวสิ้นเดือนเรามาเนาะ
เดี๋ยวตัดแล้วอย่าโทรหาดีกว่า
นี่
เพราะว่าหนูเอาเนื้อหนึ่ง เอาแบบว่าเนื้อคนกินไง ตัดขาย
ที่เอาไปนะ ไม่ใช่ว่าไม่ให้คนกินนะ แต่ยังกินไม่ได้
เออ
อันเนี้ยมันเป็นแบบเนื้อส่งออก
ได้เลยอะ ซื้อไปแล้วแบบ
กินแล้วมันก็ออกจืดๆ มันไม่ได้หวานแบบละมุนเลยอย่างนั้นอะ
ถ้าคนอยากกินเลยต้องซื้อทุเรียนกล่อง แกะ
โอ้ย อันนั้นแพง ไม่รู้เขาโกงด้วยหรือเปล่า
มันก็สมราคา คือมันกินได้เลย มันสม เนี่ย แบบ มันเห็นน่ะ เราเห็นน่ะ
เราสามารถเห็นได้ไง
แต่ถ้าคนที่ดูไม่เป็นน่ะ ซื้ออย่างนี้ดีกว่า ถ้าซื้ออย่างนี้ ถ้าเขา
นั่นแหละโดนโกง เปลือกหนา เราไม่รู้หรอกตัวไหนเปลือกหนาไม่หนา
แต่อันนี้เปลือกบาง เมื่อกี้กินให้ดูแล้ว
นี่เปลือกบาง
เนี่ยเปลือกบาง ใช่
แล้วเขาขายโลเท่าไหร่เนี่ย
หมอนเนาะ
มาซื้อที่สวนเนี่ย โลเท่าไหร่
โล 10 ขีด
โอ้ย บ้าน
โล 10 ขีด ฮะ
หมอน ตอนนี้ 105
เขาขายออนไลน์นะ อย่าไปซื้อกับเขานะ แพงนะ จะบอกให้
105 105 105
105
หมอนทองอะ
ก็พอๆ กับข้างทางนี่แหละ อาจจะถูกกว่าข้างทางประมาณ
แต่ลูก
20
ลูกหกพูนะ หกพูนะ ข้างทางก็งอกก็แงกนะ
ใช่ ใช่ ใช่
แต่ถ้าเป็นคนรู้จะบอกว่าไม่ได้กิน
แต่หนูอะ เปลือก กินเนื้อ แต่หนูอะค่ะ ปกติขาย 108
ถ้าลูกไอ้ขี้เหร่ขี้เหร่หน่อย แต่เม็ดมันจะสวยใช่ไหม ลูกมันจะสวย
เนื้อ
เออ เนื้อมันจะสวย เออ เนื้อมันจะสวย แต่ลูกมันขี้เหร่ ขายอยู่ที่ 130 ใช่ไหม
105
105 เลยเหรอ
ดูมีขี้เหร่อะ
ไม่มี
เออ
ไอ้นั่นมันตำหนิ
เออ
มีอยู่ลูกนึงตำหนิอะ
ลูก
ถ้าไร้หนามนี่แพงแล้วนะ แกะ น้อง
ไม่ได้ สองลูกนี้ไม่ได้เลย
สองลูกนั้นมีออเดอร์แล้ว
นี่ อ๋อ มี ไอ้นั้นมีคนแกะเลยว่า
แกะ แล้วนั่งแกะมันตอนมันลูกเล็กๆ ลูกเท่าไข่ไก่มันจะมีอยู่ ลูกเล็กๆ ที่มันร่วงอยู่ใต้โคน แล้วก็แกะแล้วก็เนี่ย
น้องไอ้อ้วนมันแกะ
ตอนแรกอะทำไว้ 10 ลูก แล้วได้แค่สองลูกนี่แหละ มันร่วง
และไอ้ที่อยู่ในรถเนี่ย อีกกี่วันจะได้กินเนี่ย
ไหน
เอามาดู อ้วนด้วยเขาดิ
ไหน ไหน เอามา เดี๋ยวมาเคาะให้
ไปเอา
คันดำเหรอ
มันไอ้นี่แล้วมั้ง เป็นท็อปไปแล้วมั้ง
แต่ลูกหนึ่งอ่ะ กินไปแล้ว เรียบร้อยแล้ว กินทั้งดิบนี่แหละ
อยู่ชื่อเด้
เออ อาจารย์ยิ้ม อาจารย์ยิ้มให้กินไง เขาว่า เอ้ย ไปปอกทุเรียนกินไป สุกแล้ว เขาว่า
ชอบกินแบบนั้นก็เลยเอาไปฝากแกเนี่ย
เออ เออ เราก็ เออ จัดให้
นี่เอาไปฝาก
เอาไปฝากแก เออ เออ สุกแล้วอะ
พรุ่งนี้ได้กินไม่เชื่ออีก
ดังแบบนี้
ไหน
เออ มีมีด มีเหล็ก มีอะไรไหม
มี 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 นี่
อ่ะ เดี๋ยวจะบอก
มี
ถ้าสุกมันจะดังแบบนี้ อุ้ย ได้ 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 นี่
ปอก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 
อ๋อ
เดี๋ยวกลับไปได้กินแน่
เออ
อย่างนี้มันจะหลวม แล้วลองไปเคาะของนู้น มันจะดังแน่น
มันจะดังแน่นนะ
เออ เนี่ยหลวม
อ่ะ ลองไปเคาะฝั่งนู้นดูดิ เออ
เอาจริง อ๋อ มันดังแบบนี้เลย
อ๋อ ดังอย่างนี้เลยเหรอ
เนี่ย
อ๋อ
นั่นแหละ อันนี้สุกแล้ว
สุกแล้ว
เปิดมา ไม่ เปิดปุ๊บได้กลิ่นหึ่งเลย
นี่
ก็จับดูเมื่อเช้าอยู่ว่าได้กินแล้ว
เนี่ย กรอบนอกนุ่มใน
นี่
ฮะ อันนั้นมันทิ้งน้อง เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ได้ มันจะดังแบบ
ดังแน่นๆ น่ะ เหมือนเนื้อสาวๆ
อ๋อ เอาทำไมไอ้นี่มาผ่าทำไมอ่ะ
มันทิ้งน้อง
มันทิ้งน้อง
อยากรู้ว่ามันเป็นเนื้อไหน
เสียดายแล้ว
กลับไปชำแหละเลยเด้อ โอ้โห
ชำแหละ
เดี๋ยวเขาไปชำแหละกันเองมั้ง
ดูสภาพ ดูสภาพลูกนั้นเลยที่เขาแกะ
<laughs>
ก็ไม่เห็นไง
ผ่าเลยเหรอ ผ่าเหมือนมะพร้าวแล้ว
เคยเห็นมะพร้าวป่ะ ผ่าเป็นมะพร้าวอ่ะ
แกะไปเลย เดี๋ยวจะไป